เอาข่าวดีๆแบบนี้ต้องโปรโมทให้หน่อยครับ นะฮะเพราะว่าโอ้โหรู้สึกว่าจะเงียบเหลือเกิน <laughs> นี่ครับ Monkey White Monkey หนังภาพยนตร์นะครับส่งเสริมวัฒนธรรม นะ นี่เป็นหนังที่แบบ ต้องบอกว่าเป็นหนังที่ แอดมินรอคอยนะแอดมินเคยคิดว่าเอ๊ะทำไม โขนประเทศเราโขนศิลปะวัฒนธรรมไทยเราเนี่ย ทำไมไม่มีผู้กำกับคนไหนเอาไปทำให้มันเป็นหนังเป็น CG แบบสวยๆเลยนะ นี่ครับ นะ เกิดขึ้นแล้วครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์สุดยอดเลยแอดมินเห็นตัวอย่างแล้วขนลุกขนชันเลย เขาก็คือว่าเขาเอาศิลปะการแสดงโขนเนี่ยนะครับ ที่เป็นใส่ชุดหัวโขนหนุมานพระรามนะครับ นะขบวนศึกยกทัพต่างๆวิธีการร่ายรำเนี่ย เอาศิลปะตรงนั้นเนี่ยนะครับ นะเอาการแสดงตรงนั้นเนี่ย มาผสมสารกับเทคนิคของ CG ซึ่งปัจจุบันนี้บอกว่าเรียกได้เลยว่าการทำ CG เนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง ยากเหมือนสมัยก่อนละ สมัยก่อนทำ CG อาจจะแพงแต่เดี๋ยวนี้อาจไม่ละ การทำ CG เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ ต้นทุนมันถูกลงเพราะว่าคอมพิวเตอร์มันราคาถูกลง นะ แล้วก็มีคนรุ่นใหม่ๆนะครับทำได้เยอะแยะเลย นะเนี่ยดูตัวอย่างแล้วก็ขนลุกและอยากดูเลยครับ สิ่งที่เขาเรียกว่า เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยแบบนี้ต้องสนับสนุนแล้วบอกว่าเขาบอกว่าจะฉายในโรงภาพยนตร์ด้วย นะ เรื่องราวก็คงจะเป็นทศกัณฐ์ยก ไม่ใช่สิหนุมาน นะฮะ ไป ลักนางสีดาหรือเปล่านะไปช่วยนางสีดา นะครับไปถล่มลงกาไปถล่มกรุงลงกาของทศกัณฐ์หรือเปล่า อะไรอย่างนี้ นะก็เป็นเรื่องที่ดีครับเด็กๆก็ควรจะไปดูนะแล้วก็ ควรจะให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ นักเรียนทั่วประเทศไปดูกัน นะครับแล้วก็รับรองฮะหนังเรื่องนี้นะครับไอ้พวกกีบเนี่ย นะมันจะต้องไม่กล้าไปนั่งแน่นอนไป เขาเรียกว่าตอนเปิดเพลงสรรเสริญ พระบารมีเนี่ยก็คงจะต้องยืนกันเต็มโรงหนังอย่างแน่นอน เพราะนะครับเพราะว่าก็เป็นหนังของ เขาเรียกว่าอะไรอะหนังของ ประเทศชาตินะเนาะ นะหนังแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กนักเรียนได้ยืนในโรงหนังด้วย นะครับ แนะนำนะครับทุกโรงเรียนควรจะไปดู นะครับควรจะไปดูแล้วก็ส่งเสริมกันให้ยืนในโรงหนัง นะไปสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วก็ได้ความรู้สาระเกี่ยวกับ วัฒนธรรมไทยรากเหง้าของตัวเอง นะ ให้มีความรู้สึกรักชาติภูมิใจในความเป็นชาติไทยภูมิใจในศิลปะไทยภูมิใจในศิลปะการแสดงพื้นบ้าน นะครับ นะ สนับสนุนกันครับสนับสนุนกันแล้วก็ พี่ๆน้องๆก็ คนไทยก็ทุกคนก็ควรจะไปดู เอาให้รายได้ถล่มทลายไปเลยเนาะ นะครับ นะเป็นหนังที่สร้างโดยภาครัฐบาลนั่นแหละนั้นสนับสนุนโดยภาครัฐบาล นะครับ ดีกว่าไปโอ้ย ไปชุมนุมไป กับไอ้พวก3นิ้วบ้าบอคอแตก นะดีครับดีรัฐบาลทำอย่างนี้ทำดีมากแอดมินต้องชื่นชม นะก็ทำภาคต่อไปเรื่อยๆครับเพราะมันมีเรื่องราวให้ทำเยอะแยะ นะทำให้มันเหมือนแบบหนังมาเวลอะนะเป็นจักรวาลมาเวลอะอันนี้เปิดจักรวาลรามเกียรติ์ครับคู่แข่งกับมาเวลไปเลย นะฮะ นะทำมาต่อๆหลายๆภาคเลยทศกัณฐ์มีกี่ตอนมีกี่โขนมีกี่เรื่องมีกี่ราวทำให้หมดเลยครับ นะส่งเสริมมากๆครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ